สวัสดีครับท่านผู้ชมเรามาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลนะครับประจำค่ำคืนวันที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าจะมีคู่ไหนกันบ้างแล้วเตะเวลาไหนกันบ้างครับเชิญไปรับชมได้เลยนะครับ โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลวีโว่ไทยลีกนะครับมีด้วยกันสี่คู่นะครับคู่ที่หนึ่งนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับจะพบกับทูแบงคอกยูไนเต็ด ในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง เอ ไอ เอส Play นะครับ คู่ที่สองหนองบัวพิษ เอฟ ซี นะครับจะพบกับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี นะครับ คู่ที่สามนะครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับจะพบกับโปลิศเทโร เอฟ ซี นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง เอ ไอ เอส Play นะครับ คู่ที่สี่นะครับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับจะพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง เอ ไอ เอส Play นะครับ โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป คู่ที่หนึ่งนะครับคาซัคสถานนะครับจะพบกับบอสเนียนะครับในเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับคู่ที่สองลิทัวเนียจะพบกับบัลแกเรียในเวลา ยี่สิบนาฬิกา คู่ที่สามอาเซอร์ไบจานนะครับจะพบกับไอร์แลนด์ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา คู่ที่สี่ฟินแลนด์จะพบกับยูเครนในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา คู่ที่ห้าจอร์เจียจะพบกับกรีซในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา คู่ที่หกสวีเดนจะพบกับโคโซโวในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา คู่ที่เจ็ดสกอตแลนด์จะพบกับอิสราเอลในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา คู่ที่แปดฮังการีจะพบกับแอลเบเนีย ในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า คู่ที่เก้าโปแลนด์จะพบกับซานมาริโนในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า คู่ที่สิบอันดอร่าจะพบกับอังกฤษในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า คู่ที่สิบเอ็ดหมู่เกาะแฟโรจะพบกับออสเตรียในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า คู่ที่สิบสองลักเซมเบิร์กจะพบกับเซอร์เบียในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า คู่ที่สิบสามมอลโดวาจะพบกับเดนมาร์กในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า คู่ที่สิบสี่สวิตเซอร์แลนด์จะพบกับไอร์แลนด์เหนือในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า แกมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกา คู่ที่หนึ่งเอธิโอเปียจะพบกับแอฟริกาใต้ในเวลา ยี่สิบนาฬิกา คู่ที่สองกินีจะพบกับซูดานในเวลา ยี่สิบนาฬิกา คู่ที่สามกาน่าจะพบกับซิมบับเวในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาคู่ที่สี่โตโกจะพบกับคองโกในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา คู่ที่ห้าเซเนกัลจะพบกับนามีเบียในเวลาตีสอง คู่ที่หกกินีบิสซาวจะพบกับโมร็อกโกในเวลาตีสอง และนี่ก็เป็นสรุปโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลนะครับประจำค่ำคืนวันที่ เก้า ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับขอขอบคุณครับ